นี่ก็ ฮัลโหล โอเค โอเคนะฮะหนึ่งสองสามปลาฉลามขึ้นบกฮะ สี่ห้าหกจิ้งจกยัดไส้ I am Jody จักรจี้หัวใจฮะ I am ตกบันไดได้ยินเสียงหรือยังนะฮะ โอเคบอกว่าเสียงเริ่มดีขึ้นแล้วนะครับ มีคนบอกว่าเนี่ยใช่ไหมเพิ่งไปเดชอุดมมาก็ วุ่นวายนะฮะเป็นกำลังใจให้อีกครั้งหนึ่งนะครับ โอเคและรบกวนนะฮะ ท่านใดนะครับที่เพิ่งเข้ามาเจอกันครั้งแรกนะ หากไม่ดูเป็นการรบกวนก็จะชวนเธอมารักกันนะฮะฝากให้เธอกดติดตามได้ไหมอยู่ทางไหน นี่ครับปึ๊บตรงนี้ตรงนี้ ปึ๊บนะฮะตรงนี้นะฮะ ส่วนท่านใดติดตามกันแล้วนะฮะฝากกดหัวใจให้ถึง หนึ่งหมื่น ดวงนะฮะรบกวนจริงๆนะฮะ หนึ่งหมื่น ดวงนะครับและก็ขอบคุณทุกท่านนะที่ ให้กุหลาบนะครับมาด้วยนะให้ของขวัญนะ ทำให้หมอไม่ต้องร้องเพลงนะฮะ ฉันซื้อกุหลาบให้ตัวเองฉันซื้อกุหลาบให้ตัวเองนะฮะ ขอบคุณอีกครั้งหนึ่ง อ่าโอเคฮะ จอใหญ่ โอเคฮะ เปิดดูจอใหญ่ดีกว่านะฮะสะดวกกว่าตอนนี้เป็นช็อกซีสสิบเซนโอ้ สิบเซนเหรอ สิบเซนหรือสิบมิลฮะเอางี้นะคุณ เอ็ม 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 ฮะสิบเซนหรือสิบมิล โอ้ใหญ่อยู่เหมือนกันนะครับนะ คุณหมอที่อยู่เดชอุดมชื่ออะไรโอ้เราจำได้แต่ชื่อเล่นชื่อต้องนะ หนูเคยเจอหมอที่สนามบินหมอแล้วฮะ อืม ดีใจที่ได้เจอกันนะครับ ท่านใดเจอกันที่ไหนนะฮะ เรามาทักทายกันได้นะครับ ทักทายกันได้ เอ่อ แต่ว่าหมออาจจะถือของพะรุงพะรังนิดนึง <laughs> เป็นส่วนใหญ่นะฮะ เป็นส่วนใหญ่จะมีกระป๋องกระเป๋าอะไรเป็นประจำ คุณหมอครับมดลูกต่ำตั้งครรภ์เป็นอันตรายไหม ตอนนี้สามวีคแล้วเหรอ สามวีคหรือสามเดือนฮะ สามวีคนี่ คืองี้ไม่ใช่อะไร สามวีคอะหมอไม่ค่อยเจอคนไข้ตั้งครรภ์ได้สามวีคอะ เพราะว่าส่วนใหญ่เขาจะยังไม่มาพบแพทย์นะฮะ แต่ก็บอกว่ามดลูกต่ำเนี่ยนะครับ ตามคำนิยามทางการแพทย์เนี่ยไม่มีนะนะครับ เพราะฉะนั้นหมอก็คิดว่าไม่ต้องกังวลอะไรนะ คุณรพีพันธ์บอกว่าหมอให้กินยาคุม หนึ่งแผง ยี่สิบแปด เม็ด ตั้งแต่กินมีเลือดออกวันละนิดวันละหน่อยตลอด หนึ่ง เดือนผิดปกติครับ ต้องไปดูว่าเรากินยาคุมชนิดไหน คือยาคุมแต่ละชนิดเนี่ย side effect ไม่เหมือนกัน บางชนิดก็ทำให้เลือดออกกระปิดกระปอยได้ โดยเฉพาะชนิดที่แบบมีเอสโตรเจนต่ำๆนะมีได้ เอสโตรเจน อี อี เนี่ย เอ่อ ยี่สิบ ไมโครกรัม สิบห้า ไมโครกรัมเนี่ยมีได้เลยนะครับนะ ต้องดูหน่อย ลูกสาวตรวจเจอซีสต์ สามสิบสาม เซนเหรอ โห ก้อนใหญ่มากเลยนะ สามสิบสาม เซนนี่ หนึ่งไม้บรรทัดอะ รักษายังไงอะ ต้องผ่าตัดใช่ไหมครับเนาะ นั้นติดตามการรักษาตามนัดนะ ติดตามการรักษา เคยเป็น สิบ เซน ผ่าออกพังผืดเต็มท้องเลย ตอนนี้หมดเมนสบาย ก็ เอ่อ ดีใจด้วยครับ อย่างไรก็ดีหมออยากให้ติดตามการรักษาอย่างต่อเนื่องนะ ถึงแม้เราจะตัดไปแล้วเนี่ย หลายๆท่านคิดว่าตัดมดลูกไปแล้ว ตัดรังไข่ไปแล้ว ตัดยกโครงไปแล้วเนี่ย อาการจะแบบไม่มีความผิดปกติอะไรที่ต้องกังวลเลยเนี่ย ซึ่งจริงๆไม่ใช่นะ เรายังมีความมีโอกาสแล้วกัน มีโอกาสที่จะมีพังผืดในช่องท้องนะ เพราะฉะนั้น ถ้าใครที่ตัดทุกอย่างไปหมดแล้วเนี่ย หมอก็ยังแนะนำนะ ให้เจอกับคุณหมอสักปีละหนก็ได้นะ คุยกันว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ เอ่อ โอเค ขออนุญาตแนะนำตัวอีกครั้งหนึ่งนะฮะ สวัสดีทุกท่านนะ ผมนายแพทย์โอฬาริก มุสิกวงศ์ฮะ เป็นสูตินารีแพทย์ด้านเวชศาสตร์การเจริญพันธุ์นะฮะ ก็ดูแลสุขภาพสตรีนะ ขออนุญาตเน้นคำถามด้านสุขภาพสตรีนะ คนท้องวัยทองมีบุตรยากตกขาวผิดปกติ เมนผิดปกติปวดท้อง เมนปวดท้องน้อยเรื้อรัง เลือดออกกระปิดกระปอย เมนมาเยอะ เมนมามาก เมนไม่มาเลย ตกขาวผิดปกติ เชื้อรา เชื้อแบคทีเรีย เชื้อโปรโตซัวนะ การคุมกำเนิดแบบ เอ่อ advanced นะฮะ แบบฉีดยาคุม ฝังยาคุม แบบทำหมัน อ่า โอเคฮะ ก็จะเป็นโรคที่เราดูเป็นส่วนใหญ่นะครับ โอเคฮะ เพราะฉะนั้นมีท่านที่ถามแบบนิ่วในถุงน้ำดีจะมีปัญหาอะไรไหมเนี่ย คือหมอก็ไม่ได้ดูแลเคส เหล่านี้นานแล้วนะฮะ ตั้งแต่โอ้โหเป็น Resident น่ะ ก็ไม่ได้อัปเดตอ่ะ ก็เลยไม่กล้าตอบฮะ อืม ข้อมูลไม่อัปเดตนะ คุณหมอต้องสองกล้องได้แปดวันแล้ว รู้สึกหน่วงท้องแต่ไม่มีเลือดนะฮะ ก็ ก็บอกยากอีกนะ คือหลังผ่าตัดหน่วงท้องได้ไหม หน่วงได้ หน่วงได้ แต่ว่าหน่วงแบบมีความผิดปกติหรือเปล่าเนี่ย ยังไงก็ต้องได้ ได้รับการตรวจฮะ แล้วก็จะต้องดูว่า เอ่อ ตอนที่เราผ่าตัดไปเนี่ยนะฮะ ผ่าตัดยาก ผ่าตัดง่าย มีความเสี่ยงที่จะเกิดภาวะแทรกซ้อนหรือเปล่านะฮะ โดนอวัยวะข้างเคียงอย่างเงี้ยนะครับ ถึงจะบอกได้เนาะ อืม เพราะฉะนั้นถ้าปวดแล้วรู้สึกว่าผิดปกติอะนะครับ หมอแนะนำเลยครับ กลับมาพบคุณหมอครับนะ กลับมาพบคุณหมอเนาะ มีคนถามนะฮะ สวัสดีค่ะคุณหมอ ปากมดลูกบางถึงจะเย็บมดลูกตอนท้องแล้วก็ยังมีโอกาสคลอดก่อนกำหนดใช่ไหม ใช่ ทำ cervical cerclage เย็บปากมดลูกไว้เนี่ยนะครับ ลดโอกาสการคลอดก่อนกำหนด หมอใช้คำว่าลดนะฮะ ลด ซึ่งหมายความว่าก็ยังมีโอกาส นั้นสิ่งที่ทำได้ก็คือว่าก็ต้องมาติดตาม การฝากครรภ์ตามนัดฮะ ต้องมาติดตามอยู่เรื่อยๆเนาะ แล้วก็ถือว่าเป็นครรภ์ความเสี่ยงสูงอะ ใจหมอนะก็จะแนะนำให้แบบ ฝากท้องไม่ไกลจากบ้านนะ อ่ะ สมมุติว่า บ้านอยู่ปราจีน อ่ะ สมมุตินะ บ้านอยู่ปราจีนนะครับ ไปฝากกรุงเทพเลยเนี่ย ก็ ต้อง ฝากท้องสองที่นะ เผื่อฉุกเฉินมาเข้าโรงพยาบาล นะ จะได้มีข้อมูลเนาะ ขอนอกเรื่องหน่อยค่ะ มีพสพเนาะ หลังประจำเดือนหมดได้สามวันกินยาคุมปกติทุกเดือนจะท้องไหม โอกาสท้องน้อยแล้วกัน คือคนที่กินยาคุมเนี่ยยังท้องได้ไหม ท้องได้นะ ฉีดยาคุมท้องได้ไหม ท้องได้ ใส่ห่วงได้ไหม ท้องได้นะครับ คือการที่เราคุมกำเนิดอย่างใดอย่างหนึ่ง ยังไงก็ยังท้องได้ ยังไงก็ยังท้องได้ แต่โอกาสจะมากจะน้อยขึ้นอยู่กับชนิดการคุมกำเนิดนะครับ นั้นถ้าสมมุติว่าเรากินยาคุมแบบดีเลยนะ แบบไม่ลืมเลยอะไรเงี้ย โอกาสท้องก็น้อยมากนะ ใช้คำนี้นะครับ โอกาสท้องก็น้อยมาก สวัสดีอาจารย์พันธ์นะฮะ โอเค โอ้นี่เพิ่งพบกับอาจารย์กิรติไปนะครับ นะ อาจารย์กิรติ อาจารย์เท่จริงๆเลยนะครับ แล้วก็ชื่นชมนะฮะ อาจารย์พันธ์ด้วยนะครับ เท่ คนเท่นะครับ หมอออโถเขาเท่กันอย่างนี้จริงๆนะฮะ โอเค คุณหมอคะ ตรวจเจอถุงน้ำดีขนาด ถุงน้ำในรังไข่ขนาด หก เซนควรผ่าตัดออกเลยไหมนะฮะ ต้องบอกงี้ เวลาเจอซีสอะ ต้องดูว่าเป็นซีสชนิดไหนฮะ คือถุงน้ำที่รังไข่มีหลายชนิด ย้ำอย่างนี้นะ ถุงน้ำที่รังไข่มีหลายชนิดฮะ บางชนิดควรผ่า จำเป็นต้องผ่า บางชนิดไม่จำเป็นฮะ ยุบเองได้ อ่ะ ท่านใดอยากรู้จักรวาลถุงน้ำที่รังไข่นะฮะ กดแปดมาบอกหมอหน่อยนะฮะ กดแปดมาบอกหน่อย จะเล่าจักรวาลถุงน้ำที่รังไข่นะครับ กดแปดนะฮะ แล้วก็จะขออนุญาตรอนะฮะ จนหัวใจได้ หนึ่งหมื่น ดวงฮะ หัวใจได้ หนึ่งหมื่น ดวง จะเล่าเรื่องจักรวาลถุงน้ำที่รังไข่ให้ฟังฮะ พรุ่งนี้ก็พักก่อน วาดรูปฮะ วาดรูป คุณณัฐิตา สวัสดีนะครับ โอ้ ครับ สวัสดีค่ะ เป็นคุณแม่ที่หมอผ่าคลอดให้ ตอนนี้น้องสองขวบครึ่งแล้วนะฮะ ยินดีนะฮะ แข็งแรง แข็งแรงนะ แข็งแรง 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 แข็งแรงจริงๆนะครับ นะฮะ ตอนนี้ เจ็ดพันเจ็ดร้อย แล้วนะครับ นะ เอาให้ถึง หมื่นหนึ่ง นะฮะ จะเล่าถึงเรื่องจักรวาลถุงน้ำที่รังไข่นะฮะ โอเค รากสามสิบช่วยอะไรนะฮะ โอ้โห แม่น่าสนใจ รากสามสิบเนี่ย ตามคุณสมบัติแล้วกัน เขาบอกว่าบำรุงสุขภาพสตรีฮะ บำรุงสุขภาพสตรี ช่วยเรื่องฮอร์โมนฮอร์โมนอย่างเงี้ยนะ ในภาษาอินเดีย อังกฤษแล้วกัน อินเดียแปลงมาเป็นอังกฤษเนี่ยนะฮะ รากสามสิบชื่อเดิมนะฮะ ว่านร้อยผัว นะ ว่านร้อยผัว แต่ว่าเดี๋ยวนี้เราก็ไม่ใช้ชื่อนั้นแล้วนะครับ อย่างไรก็ดีอ่ะ ช่วยเรื่องอะไรจริงๆหรือเปล่าเนี่ย อาจจะต้องไปดูรายงานที่เป็นงานวิจัยที่แบบออกแบบดีๆนะ เพราะว่าช่วงที่หมอได้มีโอกาสรีวิวเรื่องนี้นะครับ ส่วนใหญ่เป็นเหมือนกับตำราที่เขียนแบบเล่ากันมานะฮะ ไม่ได้ทำ ทรายแบบเปรียบเทียบสองกลุ่ม เพราะฉะนั้นก็ ก็อาจจะต้องอ่านรายละเอียดนิดนึงนะฮะว่าเขามีคุณสมบัติอะไรยังไงบ้างกับคนไข้กลุ่มไหนเนาะ อ่ะ โอเคฮะ หนึ่งหมื่น แล้วนะ จะเล่าถึงจักรวาลถุงน้ำที่รังไข่นะ พร้อมนะฮะ พร้อมนะฮะ ท่านใดพร้อมแล้วเตรียมตัว ทีนี้ถุงน้ำที่รังไข่เนี่ยนะครับ ก็แบ่งออกเป็นสองอันใหญ่ๆสอง อันที่หนึ่งคือขาที่เป็นมะเร็ง เป็นอีกอันหนึ่งไม่ใช่นะฮะ ถามว่าหมอสูเนี่ยเขาจะรู้ไหมนะครับ รู้ก่อนไหมว่าเป็นมะเร็งหรือไม่เป็นมะเร็งเนี่ย เราใช้คำว่ามีโอกาสเป็นมากเป็นน้อย นะครับไม่สามารถ ฟันธงได้เลย ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่มี ยังไงต้องเอาผลชิ้นเนื้อออกมาเนาะ แต่ว่าการที่เราพอจะบอกได้นะครับ ดูจากอะไรบ้าง ประวัติ การตรวจร่างกาย การตรวจทางห้องปฏิบัติการฮะไม่ว่าจะเป็นการเจาะเลือดนะครับ ดูค่ามะเร็งนะ การทำอัลตราซาวด์การทำ ซี ที สแกนนะฮะ สามารถบอกความน่าจะเป็นได้ว่าเหมือนมากเหมือนน้อยขนาดไหน อันนี้คือขาถุงน้ำที่เป็นมะเร็งนะ ขอยกตัวอย่างเช่น เป็นตอนอายุเยอะๆนะครับ มีน้ำหนักลดลง มีไข้กลางคืน มี เอ่อ ประวัติ เนี่ยไข้กลางคืนอ่อนเปลี้ยเพลียแรงนะ เจอในคนอันนี้ก็จะพบบ่อยตรวจร่างกายเนี่ยก้อนโตมากนะก้อนโตมาก มีน้ำในช่องท้องนะฮะก็จะสงสัยเพิ่มมาก ตรวจร่างกายเจอต่อมน้ำเหลืองโต แปลว่ามะเร็งกระตับนะ ฟังปอดปอดมีปัญหา นะครับนะ มาถึงการตรวจทางห้องปฏิบัติการนะการทำอัลตราซาวด์แล้วเจอนะแล้วเจอลักษณะถุงน้ำที่มี ของแข็งร่วมด้วยนะครับ มีน้ำในช่องท้องอย่างเงี้ยจะทำให้สงสัยมีการกระจายไป มี omental cake ก็คือว่าลักษณะ ไขมันเปลวเนี่ยรวมตัวกันเป็นก้อนแข็งๆ อันนี้เห็นได้จากอัลตราซาวด์ ทำ ซี ที สแกนพบว่ามีต่อมน้ำเหลืองโต อันนี้ก็จะเป็นขามะเร็งนะขามะเร็ง สงสัยมากสงสัยน้อยขนาด ต่อไปฮะขออนุญาตมาเป็นขาที่ไม่ได้เป็นมะเร็ง ซึ่งคนส่วนใหญ่เป็นนะใช่คนส่วนใหญ่เป็น เราแบ่งออกมาเป็นสองอันใหญ่ๆนะสองอันใหญ่ อันแรกเราเรียกว่า functional cyst นะอีกอันหนึ่งเรียกว่า pathologic cyst functional cyst เนี่ยคือถุงน้ำที่เกิดจากฮอร์โมนปกติในร่างกายนะฮอร์โมนปกติในร่างกาย ซึ่ง functional cyst เนี่ยนะครับก็สามารถแบ่งได้อีกได้อีกหลายชนิดนะฮะไม่ว่าจะเป็น corpus luteum cyst นะครับ เป็น follicular cyst ไม่มีชื่อภาษา ต้องเป็นชื่อภาษาอังกฤษ อย่างไรก็ดีที่หมอพูดไปนะฮะ พวก functional cyst ยุบเองได้ นะยุบเองได้นะย้ำอีกทียุบเองได้ แต่เราก็มีขนาดเหมือนกัน เช่น ถ้า functional cyst เนี่ยขนาดสักเกินแปดเซนแบบยุบเองยาก เราก็ผ่าตัดนะ หรือว่าการที่มี functional cyst แล้วเกิดภาวะแทรกซ้อนเกิดขึ้น เช่น เลือดออกนะฮะ บิดขั้วบิดแล้วก็ไม่สามารถคลายกลับเองได้ มีการขาดเลือดก็ต้องนะครับนะ อื่นๆก็พอรอได้นะฮะ เช่น corpus luteum cyst ให้ดูแล้วมันยังโตประมาณสัก สี่ห้า เซน แต่ลักษณะเหมือนจังเลยรอได้ อันนี้ขา functional cyst นะ ส่วนที่ขาเป็น pathologic cyst คือเป็นโรคฮะ เป็นโรค ยกตัวอย่างเช่นเป็น chocolate cyst เป็น dermoid cyst เป็น serous cyst adenoma นะฮะ เป็น mucinous cyst adenoma พวกนี้เขาก็ไม่หายเองนะ บางอันใช้ยารักษา บางอันต้องผ่า ก็แล้วแต่กรณี เพราะฉะนั้นนะท่านที่อยากรู้นะ คุณหมอหนูเป็นซีสต์อะ ต้องผ่าไหม คำตอบคือ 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 ต่อวันพรุ่งนี้ฮะ ล้อเล่นล้อเล่นฮะ คำตอบคือต้องรู้ว่าเราสงสัยซีสต์ชนิดไหนก่อนฮะ สงสัยซีสต์ชนิดไหนก่อน แล้วก็วางแผนการรักษาตามอาการและตามลักษณะของซีสต์นั้นๆ อืม ดังนั้นไม่สามารถบอกได้นะ ต้องตัดเลยไหม ต้องตัดเลยไหม ต้องดูฮะว่าเราสงสัย เนาะ โอเคนะฮะ ตัดเข้าโฆษณาฮะ ตัดเข้าโฆษณา ท่านใดนะยังไม่เคยกดติดตามกันนะ ฝากกดติดตามกันด้วยนะ เป้าหมายของปีนี้นะ อยากให้ถึง สามแสน follower ฮะ วันนี้เนี่ยมีคนเข้าดูกันประมาณสัก สามร้อย นะฮะ แต่ท่านผู้ติดตามใหม่ยังเพิ่ง สามสิบ นะฮะ ก็ถ้าตามสถิตินี้นะฮะ จะถึง สามแสน follower อาจจะใช้เวลาประมาณสัก ห้าถึงหก ปีนะครับ เพราะฉะนั้นหากไม่ดูเป็นการรบกวนก็จะชวนมาติดตามกัน อยากบอกเธอมาตั้งนานรู้ไหมนะฮะ หลายๆท่านก็กดหัวใจกันให้แล้วนะฮะ กดแชร์อีกนะฮะ รบกวนนะ กดแชร์หน่อยนะฮะ กดแชร์ กดแชร์นะครับ เนาะ อ่ะ ขอสอบถามค่ะ ตัดรังไข่ไปหนึ่งข้าง เมื่อ เมื่อ มกรานะฮะ รู้สึกทุกครั้งที่นอนหรือลุกพลิกตะแคงจะเจ็บแปรบนะฮะ ลุกขึ้นยืนลงน้ำหนักก็จะจี๊ดนะฮะ หายใจก็จะจี๊ดเป็นเพราะอะไร เป็นได้จากหลายสาเหตุนะฮะเป็นได้จากหลายสาเหตุเลยนะ เอ่อ ขึ้นอยู่กับว่าอันที่หนึ่งฮะเราผ่าตัดด้วยวิธีไหน ผ่าตัดเปิดหน้าท้องผ่าตัดผ่านกล้องนะฮะ เอ่อผ่าตัดนานไหม นะเพราะว่า เจ็บได้จากอะไรบ้างเจ็บได้ตั้งแต่กล้ามเนื้อเลยนะกล้ามเนื้อก็ทำให้เราเจ็บแปลบๆแปลบๆแบบนี้ได้ มีพังผืดในอุ้งเชิงกรานได้ไหม ก็ได้นะฮะ เอ่อเส้นประสาทที่หน้าท้องทำให้เจ็บแปลบอย่างนี้ได้ไหมก็ได้เช่นเดียวกัน เพราะฉะนั้นถ้าเรารู้สึกแบบไม่ดีนะแล้วแบบแย่มากๆแล้วก็ อาการเจ็บเหล่านี้เนี่ย มีผลกับชีวิตประจำวันนะฮะ หมอแนะนำฮะ กลับเจอคุณหมอท่านที่ผ่าตัดให้เรา คุณหมอท่านเขาก็จะมี ข้อมูลอะว่าเขาผ่าตัดอะไรไปให้และข้างในช่องท้องเขาเจอยังไงบ้าง นะครับ ประมาณนี้นะฮะสวัสดีทุกท่านนะฮะสวัสดีทุกท่านนะ มีหลายท่านบอกกดรัว คนถามว่าเลเซอร์น้องสาวมีผลเสียไหมครับคุณหมอ คืออย่างนี้หมอก็เห็นคนไข้ที่แบบ เกิดการระคายเคืองจากการเลเซอร์น้องสาวก็มีเหมือนกัน นะคือต้องกลับมาว่าเอ๊ะทำไมเราถึงเลเซอร์น้องสาว เพื่อความสวยงามใช่ไหมเพื่อความสะอาดใช่ไหมคือทุกคนมีเหตุผลซึ่งหมอก็เข้าใจเหตุผล ของแต่ละคนเข้าใจความต้องการของแต่ละคน เพราะฉะนั้นวิธีการเลือกละกันก็คงต้องเป็นร้านที่แบบสะอาดๆทำได้มาตรฐาน นะครับแล้วก็สามารถรักษาภาวะแทรกซ้อนที่สามารถเกิดขึ้นได้ เช่น เกิดเป็นการอักเสบขึ้นมาอย่างเงี้ย folliculitis เนี่ยนะครับนะ ก็ให้ดีอ่ะเขาก็ควรจะประเมินเบื้องต้นให้เราได้ใช่ไหมครับนะว่าใช่ไม่ใช่ถ้าใช่ก็จะได้ส่งมาพบแพทย์ต่อนะครับ อืม นะ หนูไปแก้หมันได้แปดเดือนน้องไม่มาเป็น เพราะอะไรนะสี่สิบสามเพราะอายุเยอะใช่ไหมก็ก็เกี่ยวฮะคืองี้ ปัจจัยจะแก้หมันแล้วสำเร็จไม่สำเร็จเนี่ยนะฮะ สำเร็จนี่คือท้องนะไม่ได้แค่ต่อติดนะคืออะไรบ้าง อันที่หนึ่งฮะอายุเรา อายุตัวเราเองเลยนะครับ อันที่สองคือระยะห่างระหว่าง ทำหมันครั้งที่แล้วทำหมันไปแล้วเนี่ยกลับมาแก้เนี่ยห่างกันมากน้อยขนาดยิ่งห่าง ก็โอกาสท้องก็ยิ่งลดลงนะครับ ต่อไปคือ ครั้งที่แล้วเนี่ยเขาตัดท่อนำไข่ไปเยอะมากน้อยขนาดไหน ต่อไปคือเขาใช้เทคนิคอะไรในการทำหมันครั้งที่แล้ว เป็นตัดเฉพาะท่อนหรือว่าเป็นคลิปหนีบซึ่งแต่ละอันก็ส่งผลกับท่อนำไข่ที่เหลืออยู่แตกต่างกันนะครับ เพราะฉะนั้นกลับมา สี่สิบสาม แก้หมันมาเนี่ยนะฮะหมอแนะนำนะรีบกลับไปพบคุณหมอที่แก้หมันนะครับนะหรือว่าถ้าผ่าตัดคนละที่กับจังหวัดที่ตัวเองอยู่นะก็กลับไปพบคุณหมอสู ที่ที่จังหวัดที่เราอยู่นี่แหละนะครับนะโอเคส่องกล้องตัดมดลูกแผลข้างในหายสนิทใช้เวลานานแค่ไหนครับเป็นคำถามที่ท้าทายอีกแล้วนะคือมันไม่ได้มีแบบวันเป๊ะๆขนาดนะฮะแต่หลักๆแล้วกันเราก็บอกว่างดมีเพศสัมพันธ์สามเดือนเพราะว่าเวลาเราตัดมดลูกไปนี่นะฮะอันนี้มดลูกนะนี่มดลูกเวลาเราตัดไปฮะเราจะเหลือแต่ตอตรงนี้เป็นส่วนใหญ่นะนะเหลือแต่ตอตรงนี้ในกรณีที่ตัดแบบยกพวงออกทั้งหมดนะแต่บางคนตัดมดลูกนะฮะก็ยังเหลือปากมดลูกไว้เราเรียกว่า subtotal hysterectomy นะครับก็จะฟื้นตัวเร็วกว่าเพราะว่าแผลไม่มีนะฮะถ้าตัดออกหมดเลยเนี่ยแผลจะอยู่ตรงนี้ฮะสามเดือนค่อยมีเพศสัมพันธ์แต่นี้เนี่ยก็จะไม่ไม่มีแผลในช่องคลอดก็จะฟื้นตัวเร็วนะเอ่อเพราะฉะนั้นอาจจะต้องคุยกับคุณหมอเนาะว่าเราอะตัดแบบไหนไปนะครับและที่สำคัญฮะรอยโรคที่อยู่ในช่องท้องของเราเป็นมากน้อยแค่ไหนนะครับโอเคอ่ะขออนุญาตครับประมาณนี้นะมีกิจธุระที่จำเป็นต้องไปแล้วนะครับท่านใดนะครับที่ส่งคำถามมาแต่ยังไม่ได้คำตอบนะฮะหมอรบกวนนะฮะส่งมาใน inbox อีกครั้งหนึ่งนะฮะหมอจะมีเจ้าหน้าที่ช่วยเก็บรวบรวมคำถามให้นะครับแล้วจะทำเป็นคลิปตอบให้หมอว่าน่าสนใจมีคนถามเรื่องเลเซอร์เนี่ยเดี๋ยวทำคลิปเลเซอร์ตอบให้นะครับนะแล้วยังไงท่านใดนะครับเพิ่งติดตามกันวันนี้นะไปดูคลิปเดิมๆของหมอได้นะมีแบบสิบสี่ล้านวิวหนึ่งล้านวิวอยู่เรื่อยๆนะครับนะโอเคแล้วไงพบกันอีกทีนะครับวันพรุ่งนี้การแพทย์แปดนาทีเพราะความรู้นี้อาจเปลี่ยนชีวิตคุณสวัสดีครับบ๊ายบาย